สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมวานีเล่าหนัง คลิปนี้ผมจะมาเล่าหนังเรื่อง Dragon Quest The Adventure of Dai Movie ภาคที่ สาม กันนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มกันเลย หลังจากการเสียทัพของครอกโคไดและก็ฮุนเครน รวมถึงการตายของฟริสซาร์ด้วย ฮารุดาไตรตรองถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นกาวาสก็ปรากฏตัวขึ้น ชายผู้นี้ก็คือนักวางแผนกลยุทธ์กองทัพมืดผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง เขาโม้ว่าเขาทำงานอยู่เบื้องหลังเงามืดมาโดยตลอด จึงแจ้งกับฮาดราว่าตัวเองและก็ทีมงานจะเข้ายึดครองและเอาชนะไดกับพันธมิตรให้เอง ในขณะเดียวกันทางด้านของไดและผองเพื่อนที่กำลังผ่อนคลาย หลังจากการช่วยกันซ่อมแซมบ้านเมืองในเมืองปาปูนิก้าขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะป๊อปปุที่ช่วยสุดใจขาดดิ้น ในระหว่างที่พักกลางวันกันอยู่นั้น เมฆสีดำก็ปรากฏขึ้น ลางร้ายเหล่านายพลปีศาจของกาวาสปรากฏตัวอันได้แก่นายพลมังกรบีกรอม นายพลซันเก นายพลเงาคู่โดราและนายพลเบรกัน พวกมันเริ่มโจมตีชาวบ้าน ไดและป๊อปปุเผชิญหน้ากับพวกมัน เขาสังเกตว่าไอ้พวกนี้มันแตกต่างจากกองทัพของฮานราทั่วๆไปมากมายเหลือเกิน กราวาสปรากฏตัวและแนะนำตัวเองพร้อมสมุนผู้ติดตาม นั่นก็คือนายพลอันเดสเดสกูล และนายพลมีเนโร พวกมันโจมตีเจ้าหญิงเลโอนามราม อพอลโล มารีน และไอมิ เจ้าหญิงเลโอนาที่กำลังเสียท่าถูกเมเนโรโจมตี แต่ว่ามามเข้ามาขวางเอาไว้ทำให้เธอถูกโจมตีแทนเข้าไปแบบเต็มๆ ในขณะที่เจ้าหญิงเลโอนาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เดสกูลก็ขโมยวิญญาณของมามไป สำเร็จตามแผนที่วางไว้ ดังนั้นกาวาสจึงเรียกนายพลของเขาให้ล่าถอย แต่เบรกันเพิกเฉยต่อคำสั่งนี้ เพราะเขาคิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะสังหารไดเอาหน้าสักหน่อย ไดกำลังรีบวิ่งไปช่วยมามไม่ทันระวังตัวแน่นอน แต่ว่าไดก็ฆ่ามังกรที่เบรกันขี่พาเป็นสองซีกได้อย่างง่ายดาย กลับมาที่กราวาสต้องลงโทษเบรกันโทษฐานที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของตน และชี้ให้เห็นว่าทุกคนต้องร่วมมือกันเท่านั้นจึงจะสามารถเอาชนะ
そして全ては計画通りに進んでいる。実際に戦ってみて大の力量のほども分かった。六大将軍が連携プレーで大に襲いかかれば革命し森の緑。
ไดลงได้ จากนั้นกราวาสก็สร้างแท่นเก็บวิญญาณขึ้นมา วางแผนที่จะใช้วิญญาณของมัมเป็นกับดักเหยื่อล่อ เลโอนาไม่สามารถฟื้นฟูรักษามามโดยเวทมนต์ของเธอได้
なの？
魂を戻さない限り肉体が目覚めることはない究極の呪文だ。
จอมเวทอาวุโสมาทริประบุว่า เนี่ยมันคือคาถาขั้นสุดยอดที่ใช้ขโมยวิญญาณของคนเป็นได้ จึงบอกกับทุกคนว่าเรามีเวลาแค่
あいつらなんてことを。バカな、
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในการคืนวิญญาณให้ร่างกายของมามก่อนที่เธอจะเสียชีวิตอย่างถาวร
マームがもう目覚めないなんてそんなことってあるかよ。
จากนั้นกาวาสก็ส่งปีศาจมาส่งสารถึงกลุ่มของได มันบอกว่าให้ส่งคนมาแค่คนเดียวหากอยากช่วยวิญญาณของมาม
お前たちの仲間マームの魂を私が預かっている。
ให้มาที่ป่าปีศาจที่ที่มันเก็บวิญญาณของมามเอาไว้
返してほしい。
มันได้ส่งยาต้านพิษของป่ามาให้ด้วย ต้องกินยานี้ถึงจะเข้าไปที่ป่าได้
その週末には人が来るか楽しみに待っているぞ。
けられたし、
เจ้าหญิงอาสาจะไป แต่ป๊อปปู่ห้ามเอาไว้ว่าเจ้าหญิงต้องปกป้องเมือง
今度は。
ป๊อปปู่จะไปเอง แต่ไดก็ใช้กลโกงชกเข้าที่ท้องป๊อปปู่จนสลบไป มุกนี้ใช้กันบ่อยนะครับ
ごめん、この戦いは絶対負けられないんだ。
ตัวไดยอมเสียสละไปเองเพียงคนเดียว ไดดื่มยาลงไปและออกเดินทางไปเพียงแค่คนเดียว อนิจจาแท้จริงแล้วยานั้นมันคือบอดี้สแลมอ๋อ ยาพิษไงล่ะครับ ดังนั้นไดจึงได้รับผลกระทบจากมันเมื่อเขาอยู่ในป่าสายตาพร่ามัว แม่ทัพทั้งหกโจมตีไดที่อ่อนแอ แต่ถึงกระนั้นไดก็ต่อสู้กลับอย่างไม่ยอมแพ้ จึงสังหารเบกรมลงได้ เมเนโรโจมตีไดยังไม่ปราณี ป๊อปกับลีโอนาที่ตามมาปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยไดทั้งคู่ใส่ผ้าอนามัยป้องกันแก๊สพิษกันด้วยนะ เหล่านายพลที่เหลือโจมตีพวกผู้กล้าและดูเหมือนว่าพวกไดจะเสียท่าซะแล้ว
よくもよくも私の髪の毛を。
เอาละสิ
女は怖い。
แต่ทันใดนั้นเองครอกโคไดและก็ฮุนเครลซึ่งได้รับการติดต่อจากจอมเวทอาวุโสมาทริปก็มาถึงทั้งสองมาเพื่อช่วยได เจ้ากรังวาสเห็นทั้งสองเข้าถึงกับหน้าถอดสี จึงโต้กลับจนนายพลที่เหลือพ่ายแพ้ไปทีละคนทีละคนต่อสู้กันมันมาก
はい、命はもらった。
万竜刀三法空烈だ。
จนกระทั่งเหลือเพียงเดสกูและกราวาสเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ไอ้สองตัวนี้มันอยู่ข้างบนครับ มันเลยยังไม่ตาย มันทั้งสองพยายามจะปิดบัญชีไดให้จงได้ด้วยพลังลำแสง ครอกโคไดและฮุนเคนจึงต้องปล่อยพลังออกมาเพื่อช่วยได
中央快進撃。
ワンピースクライド。
暗黒衝撃か。ガルバ様お力を。
ผู้กล้ากับปีศาจต้านพลังกัน ไดที่ตอนนี้เป็นอิสระจึงได้ใช้โอกาสนี้โจมตีกราวาส เข้าข้างหลัง ฉากนี้ผมขัดใจมาก นี่เป็นสิ่งที่ผู้กล้าควรกระทำหรือ โจมตีคนข้างหลังเนี่ยนะ ทำให้ครอกโคไดและฮุนเคนสามารถเอาชนะเดสคูนได้ มันโดนพลังที่ต้านไว้แบบเต็มๆ รวมทั้งตัวไดเองก็โดนเข้าไปด้วย ฮุนเคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ดังนั้น จึงรีบวิ่งขึ้นไปดูใจได ซึ่งดูเหมือนว่าไดกำลังจะตายนะ
ダイ
ダイ。
ダイ。
嘘だ。ダイが死ぬなんて。ダイのバカ野郎。
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ดวงวิญญาณของนายพลทั้งหกออกจากร่างเป็นลักษณะวงกลม ได้ลอยมารวมตัวกันรอบๆกาวาสที่นอนตายอยู่ มันฟื้นฟูพลังให้กับเขา ทำให้เขาฟื้นคืนชีพและมีพลังมากขึ้นกว่าเดิม
我が忠実なる六代将軍よ、お前たちの尊い命をもらって私はゴーマ六芒星をここに完成させた。
กาวาสเอาชนะคนอื่นได้อย่างง่ายดาย
ヒュンケル、お前は私には勝てん。いでよ、ゴーマ六芒星。受けてみろ、ゴーマ六芒星。
สบายสบาย แย่ละสิ มันปล่อยพลังมาทางไดแล้ว
さらば大ゴーマ六芒星。
ไดที่ไม่ได้สติสตังอะไร ได้วิญญาณของมัมช่วยสื่อสารกับไดและมอบพลังให้กับได
ダイ。ダイ。私の力を。ダイ。目覚めて、ダイ。
ทำให้ไดฟื้นคืนสติได้รับพลังมา ซึ่งรวมกับพลังอัศวินมังกรในตัว จึงใช้ท่าไม้ตายของอาจารย์ของเขา อาวาสแทรตตัดพลังที่ปล่อยออกมาของกาวาส ทำลายกาวาสลงได้ จากนั้นดวงวิญญาณของมามก็ได้กลับคืนสู่ร่างมามตามเดิม แล้วมามก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาในตอนจบ จบแล้วครับ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปเล่าหนังสนุกๆแบบนี้อีกแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องว่านี่เล่าหนังกันนะครับ สวัสดีครับ
今でも。